สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาแกงเห็ดผึ้งหวานจ้า เจี๊ยบไปเก็บมาจ้า บ่ทันได้เฮ็ดคลิปหมู่เบิ่งอยู่จ้า วัตถุดิบเนาะจ้าเนาะ มีเห็ดผึ้งหวานจ้า ต้มไว้แล้วจ้า ผักอีตู่จ้า หรือว่าใบแมงลักเนาะจ้า ของฝรั่งจ้า บวบฝรั่งจ้า โคแจกหรือซูกินี่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีพริกจ้า ไว้เป็นลูกโดด หัวหอมจ้า ขามเปียกจ้า ตะไคร้แห้ง พริกแห้งจ้า ไผมีตะไคร้สดก็ใส่ตะไคร้สดเด้อจ้าเด้อ พริกสดก็ใส่พริกสดเด้อจ้า แล้วแต่จ้า ส่วนมะขามเปียกไผมักส้มหลายก็ใส่หลายจ้า แล้วแต่นะจ้าเนาะ โอเคจ้า Jeab ขอหั่นวัตถุดิบก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราไปแกงกันจ้า เรียบร้อยจ้า นี่บวบฝรั่งก็ฝานเรียบร้อยจ้า เตรียมเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ นี่ก็โขลกหอมใส่พริกเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราก็สิไปแกงกันเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็ค้างหม้อก่อนจ้า ค้างหม้อต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะจ้าเนาะ ให้เดือดก่อน โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันจ้า โอเคจ้า เราก็ค้างหม้อเนาะจ้าเนาะ ค้างหม้อน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่นี่จ้า หอมกับพริกที่เราโขลกไว้เนาะจ้าเนาะ ตะไคร้จ้า เจี๊ยบตามด้วยเห็ดเลยจ้ะ ให้เดือดจักหน่อยก่อนนะจ้า ใส่ขามเปียกลงไปจ้า ใส่บวบลงไปจ้า มักชิ้นใหญ่ก็ตัดชิ้นใหญ่จั่งซี้ล่ะจ้า ใส่พริกจ้า ลูกโดด พู้น ปรุงเลยจ้า ใส่2ช้อนก่อนเนาะจ้าเนาะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่3ก่อนจ้า ขาดบ่ได้กับผงนัวจ้า เต็มหม้อเลย หลังจากนี้นะจ้า ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนจ้า มาจ้า มาดูกันจ้า เดือดแล้ว หอมมากๆจ้า คนซะก่อนเด้อจ้าเด้อ คนแล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบก่อนจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันนะจ้าเนาะ มาจ้า มาเบิ่งวันนี้ เดือดแล้ว สุกแล้ว ลูกโดดหน่วยบักใหญ่เลยจ้า ขอชิมก่อนจ้า แซ่บแซ่บ เติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ สุกแล้ว ใส่ผักอีตูลงไปจ้า ให้หอมๆ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟนะจ้าเนาะ